ก็สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาแล้วนะครับ วันนี้อยู่บ้านช่วงโควิดนะครับ ไม่รู้จะไปไหน หลังจากฝนตกมา 2-3 วันแล้วครับ เราจะไปหา อะไรแมงอะไรนะครับ ที่อยู่ในดินนะครับ นั่นอุปกรณ์ก็มีคีบ นี่นะครับครีมคีบนะครับ แล้วก็จะมีขวดน้ำ ท่านผู้ชมคงรู้แล้วนะครับ ว่าเราจะไปหาอะไร เราจะไปหาแมงมันกันนะครับ ติดตามไปดูเลยนะครับ ว่าเราจะได้ไหม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
นี่ก็บนนี่ นี่กะ
ครับแมงมันออกอีกแล้วครับ
ปุ่นน่ะ
ออกเยอะมากเลย
ตามเอาปีแล้วปุ่นน่ะหวานไม่ยื้อเขาเหรอ
ออกเยอะมากเลย
ลายว่า ฟังเหมือนเดิมน่ะ นี่หัวปะน้อยน่ะ ท่านนกนักขนาดนี้นะปีแล้วอ่ะ
นี่ครับ พนักงานเก็บแมงมัน ออกเต็มหมดเลย
ยื้อพอละปวดปวดแล้วปวดฟังเหมือนเดิมน่ะ
ออกก็เลยไปเหมารถมาตาย เหมารถมาหาแมงมัน
เก็บเอาม่วนนะครับ มันผม ก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะครับ ไม่
โอ้โหลูกไหนมานี่ พ่อแม่เอากล่อมมาเนี่ยไม่ได้หนังข้างๆขานี่
ซับในดินสินในน้ำออกมาแล้ว กิโลแพงอยู่นะครับ 300-400 บาทนะครับ
ว่าเป็นพันเนอะ
เป็นพันเลยเหรอ กิโลเป็นพันนะครับ ก็ไม่รู้ บริเวณนี้มันจะออกทุกปีนะครับ แต่มันคันเลยครับ แม่มันกัดคันมากเลย
ลงอ่ะ
นี่ครับ อันนี้คือรูแมงมันนะครับ
บนนี้เริ่มออกหน้ากัน
รูแมงมันนะครับ นี่คือรูมัน
2-3มาให้มันมาเนี่ย
โอ้ย คันมากเว้ย คันคันคัน เอาละครับ กำลังโผล่หัวออกมาแล้วครับ 3-4 ตัวโอ้โห มันออกมาทีมันออกมาเป็น ขบวนเลยนะครับ นี่ครับโผล่ออกมาอีกแล้ว โผล่ออกมาอีกแล้วเดี๋ยว ต้องใช้ครีมนะครับ เอามือหยิบไม่ได้นะครับแม่มันกัดมันคันมากนะครับ
เต็มขวดละ เหม็น
ขวดมัน
ไปนั่งกันนั้น
ระวังระวังแม่มันนะ คันนะ ขวด
ไปเลยเอาฝามาปิดดิ
เหม็นน้ำมัน
ปิดทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคันไว้
ไปเลยเอาไปเลยไปไว้บ้านเลย
ระวังแม่มันติดตรงนั้นนะ
ขวดแต่ขวดหวานแน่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้แต่ละคัน
เดี๋ยวแม่เอากล่องมาแม่ไปได้หนังอย่างเนี้ย
โบนี่ก็ลูกออก
โอเปิลห้ามมา
ไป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  แล้วไปพอปุ่นมาล่ะ
ไหนยังไม่ได้พอเตือ
ไปพอโอเคใจลุงปั่นไปบุญอ่ะ
ไปยื้อพอกำเหรอ
พักแซ่บอ่ะ
นี่ก็
โอ้
นี่ครับ
ไปแอวไป
ออกมาอีกแล้วยุงเยอะนะ ยุงก็เยอะแมงมันก็เยอะครับ ออกมา เอาละบ่เคย
แอว
เอาละบ่เคย มันครบแผงงอนกูดิดูตายแล้วกู มันขึ้นไว้อย่าง
ตัวกู ฟาดไปคุยเนี่ย
โอ้
ไก่คว้าเดียวกับเนี่ยกะ อันนี้ก็ไก่คว้านะเนี่ย เนี่ยแมงอะไรเนี่ย มีออกกันออกว่ะ อาบัน ออกว่ะ ลูกปั่นหูหอมมันว่ะ
โอ้โหก้า มันต้องอยู่บนในโควุ่นน่ะ
อยู่เหรอ ก็อยู่เหรอ
เลยยืดโต๊ะ
ยื้อพอ
โอไปยื้อไปอ่ะ มีกระโทรมาเด้อ
มันลามออกมาให้แม่มันน่าคันนะ นี่ครับ1 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับ ที่มันจะออกมาให้กินนะครับ ก็อย่าไปดราม่ากันนะครับ ว่าของมันออกมา เลี้ยงโลกนะครับ มันเป็นวัฏจักรของ การดำเนินชีวิตนะครับ ไม่ว่ามนุษย์หรือว่าสัตว์
พอตั้งเพจนี่นะ ใครนะ
ทั้งยุงทั้งแมงมันมันก็ไม่รู้ว่าคันอะไรแล้วครับในตอนนี้ แย่เลย คันมาก ครับตอนนี้มันก็เริ่มจะซาแล้วนะครับ มันจะหมดละแล้วมันอีกอย่างหนึ่งมันก็ค่ำแล้วนะครับ
มันจะหลับแล้วมันจะพักผ่อน
ส่วนมากถ้ามันมืดแล้วมันจะไม่ออกแล้วนะครับ เริ่มซาละเมื่อกี้เอาไม่ทันเลย แต่นี่ นานๆทีออกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มออกมาอีก 2-3 ตัวนะครับเนี่ย เอาคีบเลยนี่ ชุบนี่
ล็อกหล่อล็อกหล่อ
นี่ครับเริ่ม ไม่ค่อยออกละเพราะว่ามันมืดละ เริ่มมืดละ
เอาไปเก็บบัก
ถ้ามันมีไฟมันแจ้งอยู่มันก็ยังออกอยู่นะครับ แต่นี่มันมืดแล้วมัน เริ่มจะไม่ออกละ สังเกตจากแม่ตัวเล็กๆที่มัน กัดมันคันนะครับมันจะเริ่มหายไปนะครับ แม่ตัวสีเหลืองๆมันเริ่มหายแล้วมัน เริ่มซาละมัน บ่งบอกว่ามันจะหมดละ มันจะไม่ค่อยออกละ ถ้าแม่ตัวเหลืองๆ มันซาละ มันไม่ค่อยมี มันก็จะ เริ่มหมดละ นี่ครับรูเมื่อกี้ ออกมาอีกตัวนึงละ
ใหญ่
นี่ครับแมงมันนะครับเนี่ย เป็นแมลงชนิดหนึ่งนะครับที่ว่า ราคาสูงมาก ซื้อกิโลเป็นพันขึ้นนะครับ นี่ครับนี่รูนี่คือรูมันนะ ไอตัวแม่สีเหลืองๆนี่มันกัดคันมากเลยนะครับเนี่ย นี่ครับกำลังโผล่ออกมาอีก 2-3 ตัว ครับอันนี้ผลงานที่ไปเก็บเมื่อกี้นะครับ ก็ได้หลายอยู่ เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวเป็นๆเลยนะครับแมงมัน ครับแมงมันที่เราเก็บเมื่อกี้เราก็เอามาล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวก็จะทำเป็นอาหารต่อไปนะครับ ได้เยอะมากเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับตอนนี้ก็เริ่มจะมืดละ แมงมันก็ไม่ออกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศมันมืดๆมันจะไม่ออกละ ก็ ยังไงก็ ขออนุญาตปิดคลิป หาแมงมันไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม